ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ ในเช้าวันฝนตกเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 กว่าๆ แล้วเนาะ ข้างนอกเนี่ยฝนตกนะครับ พี่น้องคงได้ยินนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 67 นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็กลุ่มตัวเลขเนาะ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะ ในรอบนี้นะครับ สูตรที่เข้าเนี่ยก็คือสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ ก็อาจจะไปเข้าล่างเนาะ ก็คือจะมีตัวเลขอยู่ในตารางก็คือ 95 นะครับ ซึ่งก็อาจจะตรงกับตำแหน่งล่างนะครับ ตำแหน่งล่างนะครับ แต่ว่าคู่นี้ลุงไม่ดึงมาวางนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งก็มี 4 เข้ามานะครับ มี 4 เข้ามาอยู่ด้วยเนาะ ส่วนฝั่งเลขกำลังวันนะครับ ฝั่งเลขกำลังวันก็จะมี 1 กับ 9 นะครับ มี 1 กับ 9 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวเลขในตารางเนี่ยมีทั้งสองตารางเลยนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ จับชุดเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 19 กรกฎาคมเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ <coughs> งวดประจำวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 67 นะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็ยังเอาการวิเคราะห์นะครับ เหมือนหลายๆ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือการเอาผลลัพธ์สูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ มาเทียบกับเลขกำลังวันนะครับ ในวันที่ตรงกับหวยออกงวดนั้นๆ นะครับ อันดับแรกเนาะอันดับแรกลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์ ของ สูตรเหมือนกัน2ตัวมาลงในตารางกันก่อนนะครับก็คือ งวดประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่1เนาะแถวที่1ก็คือ ได้0นะครับ แถวที่2แถวที่2ได้2นะครับ แล้วก็ แถวที่3แถวที่3ก็ได้2เช่นกันเนาะ รอบนี้ก็ยังใช้ ผลลัพธ์3แถวเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ วาง ชุด3ตัวนะครับ จากนั้นเนาะ จากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่1เนาะ0ฝั่งนี้เป็น1เนาะ ฝั่งนี้เป็น1ฝั่งนี้เป็น9นะครับ แล้วก็ แถวต่อมาก็คือ2 2 2แล้วก็3เนาะ ฝั่งนี้เป็น1นะครับ แถวที่3ก็เหมือนกันเนาะเนื่องจากผลลัพธ์เหมือนกัน ได้3แล้วก็ได้1เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง9ช่องเนาะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็เป็นเลขกำลังวันตรงกับวันศุกร์นะครับ ซึ่งก็ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะส่วนแรกก็จะเป็นกลุ่มเลขเด่น เลขเด่นก็คือ ตัวที่มามากกว่า <coughs> ตัวอื่นเนาะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นแถวที่2นะครับ กลุ่มเลขเด่นนะครับก็จะมีอยู่3ตัวเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่ตัวที่มามากกว่า ตัวอื่นเนาะก็คือ 0เนาะ0แล้วก็5 2ตามลำดับนะครับ ส่วน ตัวรองนะครับตัวรองก็จะมี7มี7มี3มี4แล้วก็9นะครับ จากการสังเกตเนาะจากการสังเกตก็จะมีตัวที่เหมือนกันอยู่ประมาณ3เนาะประมาณ3ตัวนะครับก็จะมี3-4ตัวเนาะก็จะมี0นะครับ มี0มี2มี3แล้วก็ มี9นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ เอามา พิจารณาเป็นเลขเด่นได้นะครับ ทีนี้เรามาวางเลขเด่นดูนะครับเลขเด่นก็จะมี เริ่มต้นที่0เนาะ0นะครับ0 5เนาะ0แล้วก็2ก่อนเนาะ2 3 แล้วก็5นะครับ4ตัวนะครับ ทีนี้ลองมา จับชุดดูนะครับ เรามาจับชุดดูกันนะครับจะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ 0 4 2 0 2 1 3 1 3 7เนาะ ตอนนี้นะครับข้างนอกฝนตกหนักมากเลยนะครับ คงจะได้ยินเข้าไปถึง ข้างในนะครับตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับแถวต่อมานะครับก็คือ 49 50เนาะ 53 54นะครับ แล้วก็70เนาะ ทีนี้ลองมาดู ชุด2ตัวนะครับชุด3ตัวเนาะ3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี2 2 1นะครับ 3 2 0 3 5 0 4 5 3แล้วก็754เนาะ นี่ก็เป็น กลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์ มองผลลัพธ์ทั้งสองตารางนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางนะครับถ้า มี ความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตันก็ยังเอา รูปแบบเนาะรูปแบบหรือว่าการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะก็เอา กลุ่มผลลัพธ์นะครับของสูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับมาเทียบกับ กลุ่มเลขกำลังวันนะครับซึ่งก็ กลุ่มตัวเลข2กลุ่มนี้เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยยังเดินนะครับถึงแม้ว่า ชุด2ตัว2ตัว3ตัวที่ลุงวางไว้ให้นี่ก็อาจจะหลุดไปนะครับแต่ว่ากลุ่มตัวเลข ในตารางเนี่ย ถือว่าเข้านะครับ เพียงแต่ว่าลุงตั่นดึงออกมาวางไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังถือว่าถือว่าใช้ได้ สามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมต่อไปได้เหมือนกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ